ครับ บรรยากาศตอนเช้ากำลังดีครับ ก็เลยมาอัปเดตวัตถุดิบที่เตรียมไว้เฮ็ดมะพร้าวบอนไซครับ ของช่องประภาสมะพร้าวบอนไซครับ อากาศหนาวเย็นอยู่ครับ ขณะที่ผมเว้านี่ควันไอออกปากเลยเด้ครับ <laughs> นี่ก็เลยมาอัปเดตให้เบิ่งครับ ประกอบกับไอ้เฮ็ดที่เก็บบักพร้าวไว้นำอีกครับ <coughs> เป็นชั้นไว้ครับ ซุมออกใบจริงก็มีครับ ออกใบจริงแล้วก็มีเด้อครับเด้อ นี่เป็นชั้น ผมเฮ็ดไว้เป็นสองชั้นครับ สองชั้น เลยมาถ่ายทำให้เบิ่ง ซุมออกใบจริงครับ นี่ครับ ต้นน้อยๆ ออกใบจริงครับ นี่ เขาออกใบจริงแล้ว นี่ครับ นี่จังซี่ครับ ออกใบจริงแล้วครับ พอดีตกลงกับผู้เพิ่นสิเอาไปดูแลต่อ เพิ่นบอกเพิ่นสิเอาแต่โดนนั่นล่ะ ก็ขอเพิ่นไว้ว่า ให้มันออกใบจริงก่อน นับระยะมาเทื่อที่ออกใบจริงก็ประมาณปีใหม่ เดี๋ยวค่อยสิทักหาเพิ่นครับ เพิ่นถ่าโดนแล้ว ที่แรกเพิ่นบอกว่าเอามาเถอะ บ่ต้องออกก็เอามา เดี๋ยวให้มันมาออกอยู่พี้ว่า <laughs> คันมันไปออกอยู่กับเพิ่นมันก็ย้านมันบ่สวยครับ เพราะว่าบ่ได้ตกแต่งตามกฎเกณฑ์ของเขา ก็เลยย้านมันบ่สวย เลยบ่ทันปล่อยไปครับ นี่ครับ ครับ เลี้ยงไว้หลายครับ เลี้ยงไว้หลายอยู่ แล้วก็นี่ครับ นี่ก็ออกใบจริงเด้อครับเด้อ นี่ โดยเฉพาะต้นใหญ่นี่ครับ นี่ เลี้ยงทั้งเปลือกครับต้นนี้ เลี้ยงทั้งเปลือก เลี้ยงทั้งเปลือกออกใบจริงครับ อันนี้เลี้ยงแบบยกรากไว้ครับ ยกรากไว้ จังซี่ครับ ลักษณะจังซี่ครับ นี่ครับ ยกรากไว้ นี่ครับ ออกใบจริงครับ เริ่มออกใบจริงครับ จังซี่ครับ ใบจริงเขาจะเริ่มออกครับ ที่แรกผมเคยมาฉีกเอาจังซี่ครับ นี่ ฉีก ฉีก มันบ่สวยคือเขาออกเองครับ ปล่อยเขาออกเอง ให้ออกเป็นอันนั้นเอง ค่อยจะสวยครับ นี่ครับ เลี้ยงไว้ครับ ที่แรกเลี้ยงไว้ด้านหลัง ไกลหม่องรดน้ำครับ เพราะว่ามันหลาย แล้วเลี้ยงไว้บ่เป็นจุด บาดนี้รดน้ำยาก ย่างข้ามไปข้ามมา ก็เลยมาเอาจังซี่เลยบาดนี้ อันนี้เฮ็ดชั้นสองนี่เฮ็ดมื้อวานนี่ครับ ที่แรกว่าสิเฮ็ดชั้นสาม มาเบิ่งแล้วมันดูแลยากแล้ว บ่เอาแล้ว อันนี้เป็นกระท่อมน้อยนั่งเล่นครับ พอดีรื้อหลังคาออก เพราะว่าเขาต้องอยู่ลักษณะที่มีแดดนำครับผม บ่มีแดดเอาไปเลี้ยงไว้บ่ค่อยเจริญงอกงามเด้อ ต้องมีแดดนำเด้อ อาศัยแดดมาสังเคราะห์แสงเลี้ยงส่งอาหารจั่งซี้นะ แล้วพร้าวเนี่ย ผมจะให้เบิ่งจั่งซี้เลยนี่นะ ต้นนี้นี่ ลักษณะของต้นนี้ กับต้นทั่วๆ ไปที่เลี้ยงไว้จั่งซี้ครับ นี่ จั่งกรณีต้นนี้ ที่สิให้เบิ่งเพราะหยังครับ ต้นนี้มีถังปูนเก่า แต่ว่าเอาใส่น้ำ แล้วเอากระถางบักพร้าวแช่ลงในน้ำครับ ต้นจะเจริญงอกงามกว่าที่ว่าตั้งอยู่เทิงบนบกที่ว่าบ่มีน้ำมีหยังเด้ครับ นี่ บุกรุ่นเดียวกันครับ งามแฮงครับ ออกใบจริงครับ ทีแรกผมก็นึกว่าแช่น้ำบ่ได้ ที่ไหนได้ แช่ได้ครับ ใจจริงผมแฮงอยากได้ถาดใหญ่ๆ แบบวางได้เป็น 20 ลูก 30 ลูกพุ้นน่ะ ถาดใหญ่ๆ แต่ว่าแช่น้ำไว้แบบบ่ให้น้ำขาดตรงพื้นได้นะ นั่นละจะดีเลยครับ นี่ครับ เฮ็ดใหม่ครับ เฮ็ดมื้อวานนี่ครับ เฮ็ดชั้นเก็บพร้าวบอนไซ แล้วก็รดน้ำง่ายครับ นี่วัตถุดิบที่ผมเตรียมไว้ครับ แต่ว่าบ่ออกครับ บ่ทันออกเด้อ ออกแล้วก็มีแน่ แต่ว่าบ่ทันออก นี่ เตรียมไว้จั่งซี้เลยครับผม แล้วก็ข้ามฟากมาพี้อีกครับ ชุดหนึ่งครับนี่ ชุดอยู่ในบ้านก็ยังมีคือเก่าอยู่ครับ นี่ครับ นี่ที่ว่าแช่น้ำไว้ที่ผมบอกเมื่อกี้นี่ บาดนี่สิให้เห็นเลยครับ ตัวฆาตกรตัวร้ายครับ นี่ นี่ครับ กินแหว่งไปเลยเด้ครับ กินแหว่งไปเลย เดี๋ยวผมจะเอาไอ้นั้นมาฉีดอยู่ครับ นี่ที่เขากินนี่แหว่งไปเลยครับเนี่ย จักเป็นบ่งแบบใดครับ กินนี่ นี่แหละตัวการกินยอดบักพร้าวครับ แล้วที่นี่ลักษณะของการแช่น้ำที่ว่าเจริญงอกงามนี่แหละ งามแฮงงามอยู่ แช่น้ำไปจั่งซี้ล่ะ บ่ต้องรดน้ำ ดินนี่สิเปียกตลอดครับ ดินเปียกตลอด เดี๋ยวไอ้มาฉีดกันไว้อยู่ ไอ้นี่ครับ นี่ กินแหว่งออกไปเลยครับ เนี่ย บัง เออ นี่ เบิดสวยเบิดงามเลยบาดนี่ กินแหว่งเข้าไปจมเข้าไปจนเกือบขาดนะครับ นี่อีกชุดหนึ่งครับผม นี่ก็เลี้ยงไว้ วางไว้บนบกคือกัน ลักษณะวางไว้บนบกคือกันครับ ยกรากแล้ว บ่ทันยกก็ ส่วนใหญ่ก็นี่บ่ทันยก เป็นลักษณะจั่งซี้ บ่ทันได้ยก อยู่ในถุง พอมาก็สิเอาไปสุบไปใส่กระถาง แล้วก็สิเป่า เอาน้ำเป่าดินออกโชว์รากครับผม นี่ครับ นี่เลย อันนี้เอาเลี้ยงไว้บนเตียง เตียงเก่าพลาสติกคลุมแล้วก็รดน้ำได้ครับ นี่อีกครับ นี่อีกชุดหนึ่งครับ นี่ที่ว่าผมเฮ็ดเริ่มแรกทรงวินเทจครับ เฮ็ดเริ่มแรกของการเฮ็ดบักพร้าวบอนไซได้เป็นลำต้นครับนี่ นี่เขาเอิ้นลำต้นครับ ลำต้นงามๆ เลยครับ มีรากได้จังซี่ครับ เดี๋ยวผมก็จะเอามาตั้งแล้วโชว์รากไว้จังซี่ครับนี่ นี่ครับ ให้รากเขาแข็งแรงก่อน ผมจะมาตั้งแล้วโชว์ไว้จังซี่เลย แต่ตอนนี้แช่ไปก่อนครับ รากกระป๋องสีเก่าครับ นี่ครับ อันนี้แถวบน ชั้นบนสองแถว ที่เลี้ยงไว้ครับ ชั้นล่างแถวหนึ่ง แล้วก็ด้านนี้ครับนี่ เลี้ยงไว้หลายครับ อันนี้อยู่ในบ้านครับนี่ อยู่ในบ้าน ก็สิเลี้ยงไว้หยังไว้ในบ้าน แล้วก็สาเหตุที่ได้ย้ายไปเฮ็ดชั้นใหม่คือ จะถมที่หน้าบ้านครับ ก็เลยจะย้ายออกครับ นี่ครับ แถวนี้ก็มีปะปายครับ อันนี้อยู่ในบ้านเด้อครับเด้อนี่ บ่ค่อยงามครับ อยู่ในบ้านบ่ค่อยงาม บ่ค่อยงอก